ครับสวัสดีครับวันนี้มาผัดกะเพราหมูสับพริกแห้งกันนะครับครับนี่ครับหน้าตาน่าทานมากๆเลยครับ ครับทั้งเผ็ดทั้งหอมพริกแห้งนะครับผมทำยังไงให้อร่อยนะครับเดี๋ยวคอยดูขั้นตอนต่อไปนะครับผม ครับนี่ครับทานด้วยกันนะครับ ครับแซ่บๆครับเมนูกะเพราติดอันดับโลกนะครับผมอันนี้ผมก็มาเพิ่มเติมที่ เต้าหู้นะครับผมนี่ครับเต้าหู้นะครับ เต้าหู้ไข่นะครับพริกสวนพริกแดงนะครับแล้วก็พริกชี้ฟ้า3สีนะครับเป็นทำให้น่าทานนะครับแล้วก็ใบกะเพรานะครับผม ครับขาดไม่ได้ก็เป็นกระเทียมนะครับกระเทียมแล้วก็หมูเนื้อแดงนะครับล้างด้วยเกลือให้สะอาดนะครับ3-4น้ำนะครับใบกะเพราก็ ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่เราก็จะทำการเด็ดนะครับผม ครับแล้วก็มาเตรียมตามขั้นตอนผมต่อไปนะครับวัตถุดิบก็มีน้ำมันนะครับผมน้ำมันน้ำปลานะครับซีอิ๊วขาวซอสปรุงรส นะครับผมแล้วก็ซีอิ๊วดำนะครับ ผงปรุงรสน้ำตาลทรายนะครับ ครับมาตรฐานนะครับอาหารไทยนะครับ ครับดูนี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับใช้พริกสดด้วยนะครับส่วนผสมของผมนะครับโขลกให้พอหยาบนะครับ แล้วก็เต้าหู้ไข่ก็หั่นเป็นท่อนพอประมาณนะครับ ครับพริกก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ หมูก็เดี๋ยวสักครู่จะสับนะครับผม ครับเตรียมแป้งทอดกรอบไว้แล้วนะครับผม นี่ครับ พริกทอดนะครับผมพริกขั่วนะครับขอโทษนะครับพริกขั่วแล้วก็กระเทียมนะครับ ครับทำเองหมดนะครับทุกขั้นตอนนะครับพริกขั่วนะครับหอมๆใหม่ๆเลยนะครับ กับน้ำปลาทิพรสของเรานะครับ ดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ครับเสียงจากคลาสสิกหน่อยนะครับ นี่ครับเสียงสับหมูนะครับเสียงคลาสสิกของครัวไทยเรานะครับผม นี่ครับสับไปนะครับสับให้ละเอียดนะครับถ้าจะให้นุ่มก็หยดน้ำลงนิดๆนะครับผม ครับทำให้เนื้อหมูนุ่มนะครับผมนี่ครับ ครับเสียงเพราะเลยนะครับผม นี่คือ <laughs> เสียงตามครัวบ้านๆของเรานะครับ สับละเอียดแล้วนะครับเนื้อสีสวยสดนะครับผม ครับน่าทานมากๆนะครับเพื่อนๆครับ ก็มาโขลกกระเทียมนะครับพอหยาบนะครับไม่ต้องละเอียดนะครับ แล้วก็ตักออกแล้วก็จากนั้นก็มาโขลกพริกขั่วนะครับผมครับจะหอมเลยนะครับหอมนะครับโขลกพอหยาบนะครับ แล้วก็แบ่งครึ่งไว้นะครับ เดี๋ยวจะทำอะไรต่อนะครับมาดูตามขั้นตอนผมต่อไปนะครับอย่ากระพริบตาเลยนะครับ ครับสำหรับผู้ที่ติดตามนะครับผม ครับเชิญชวนทำทานกันในบ้านนะครับนี่ก็เอา เต้าหู้ไข่นะครับลงมาใส่ในแป้งทอดกรอบนะครับแล้วก็ตั้งน้ำมันเตรียมไว้เลยนะครับน้ำมันร้อนๆนะครับ รอให้น้ำมันร้อนนะครับจากนั้นก็ ชุบ เต้าหู้ไข่กับแป้งนะครับลงใส่ทีละ ชิ้นทีละชิ้นนะครับใส่ไปเรื่อยๆให้เต็มนะครับให้หมดจานเมื่อกี้นะครับผม ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ครับใช้น้ำมันเยอะหน่อยครับ การทำของผมก็ จะไม่อมน้ำมันนะครับจะไม่อมน้ำมันเพราะว่าเราใช้ไฟแรงนะครับ ครับค่อยๆใส่ลงไปนะครับผม ก็เดี๋ยวก็สักครู่ก็จะเต็มกระทะนี่นะครับ ครับค่อยๆคลุกใส่ไปนะครับใจเย็นๆนะครับการทำอาหารนะครับผม นี่ครับสีสันสวยนะครับผม เดี๋ยวจะพลิกกลับให้ดูนะครับทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ นี่ครับใกล้จะเหลืองแล้วนะครับผมค่อยๆกลับไปเรื่อยๆนะครับทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ รับรองนะครับไม่อมน้ำมันนะครับจะมีความกรอบของแป้งนะครับกรอบนอกนุ่มในนะครับครับหรือท่านที่ไม่ชอบมาทอดก็ใช้เต้าหู้ เรียกว่าหั่นใหม่ๆเลยก็ได้นะครับแล้วก็ราดด้วย กะเพรานะครับผม นี่ครับสีเหลืองน่าทานมากแล้วนะครับ ครับก็จะมีความกรอบนอกนะครับนุ่มในนะครับผมครับเมื่อทานควบคู่กับกะเพราพริกแห้งของเราแล้วก็รับรอง อร่อยเด็ดเลยนะครับเพื่อนๆครับนี่ก็ตักใส่ตะแกรงแล้วนะครับผม ครับตักใส่ตะแกรงให้สะเด็ดน้ำมันนะครับผม ครับดูไปเรื่อยๆนะครับ ครับพอสะเด็ดน้ำมันแล้วเราก็เอามาใส่ในจานนะครับรองด้วย ทิชชู่นะครับสำหรับซับมันอีกทีนะครับนี่ครับครับจากนั้นก็ตั้งกระทะนะครับใส่กระเทียมลงไปเจียวให้เหลืองนะครับ นี่จะมีพริกลงไปหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับหอมมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับครับชวนทำทานกันในครอบครัวนะครับในบ้านนะครับผมหรือว่าจะ ค้าขายได้นะครับเป็นอาหารตามสั่งนะครับผม แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะครับผมครับนี่ครับใส่พริกแห้งที่เราโขลกลงไปนะครับผม พริกขั่วนะครับพริกขั่วนะครับจะหอมฉุนเลยนะครับผมช่วงนี้นะครับ ครับพอดีมีเครื่องดูดนะครับ ก็เบาหน่อยนะครับ ไม่จามเยอะ ครับนี่ครับนี่ครับฉุนไปหลายบ้านเลยนะครับครับจากนั้นก็ใส่หมูสับลงไปเลยนะครับ ครับใส่หมูสับลงไปนะครับแล้วก็เอา ตะหลิวนะครับ ค่อยๆบี้นะครับค่อยๆผัดลงไปนะครับให้เนื้อหมู คลุกเคล้ากับพริกให้ละเอียดนะครับผม พยายามผัดไม่ให้มันเป็นก้อนนะครับ นะครับ บี้ๆไปเลยนะครับเอาตะหลิวบี้ๆไปนะครับ พ่อครัวแม่ครัวมือใหม่นะครับแนะนำเลยนะครับ นี่ครับน่าทานมากเลยนะครับสีสันของหมูก็ สีสวยเลยนะครับสะอาดนะครับ ครับจากนั้นนะครับพอหมูเริ่ม ใกล้จะสุกนะครับเราก็ใส่เครื่องปรุงเลยนะครับ น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสนะครับแล้วก็ซีอิ๊วดำนะครับชอบดำมากดำน้อยก็ ใส่กะปริมาณเอาเองนะครับ ครับซีอิ๊วดำนะครับผมแล้วคนคลุกเคล้าให้ทั่วเลยนะครับขยี้ขยี้ไปนะครับ หอมมากครับช่วงนี้นะครับเพราะเป็น พริก คั่วนะครับเอามา โขลกนะครับผม แล้วเอาลงมาผัดเมื่อโดนความร้อนนะครับหอมมากๆเลยนะครับ ครับแล้วก็ส่วนผสมของพริกสดด้วยนะครับ ปรุงรสชาตินะครับผงปรุงรสก็ใส่แล้วน้ำตาลก็ใส่แล้วนะครับครับเสร็จแล้วนะครับก็ใส่กะเพราลงไปเลยนะครับ ครับคนคลุกเคล้านะครับทั่วๆนะครับแล้วก็โรยด้วย พริกชี้ฟ้านะครับผม จะผัดแห้งๆหรือว่าจะผัดแบบน้ำขลุกขลิกก็ได้นะครับตามชอบเลยนะครับผมครับนี่ครับพอแห้งได้ที่แล้วนะครับก็ตักลงมาเลยนะครับใส่ จานได้เลยนะครับนี่ครับ น่าทานมากเลยนะครับ ครับเดี๋ยวสักครู่เราก็จะราดบนเต้าหู้ให้ดูนะครับนี่ครับ ครับน่าทานมากเลยนะครับอร่อยอร่อยนะครับในครอบครัวนะครับเชิญชวนมาทำทานนะครับ ครับต้อมก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ครับกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับต้อม ชาแนล53นะครับ ครับนี่จะตักให้ดูนะครับ นี่ครับผม ครับขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ